Gotta get that. Boom, boom, boom. Gotta get that. Boom, boom, boom. Gotta get that. Boom, boom, boom. That boom, boom, boom. That boom, boom, boom.
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเครื่องมือช่างนะครับ มีสมาชิกหนึ่งต่อวันนี้ครับ ผมนายนพงษ์เชียววไลครับ
ผมพลวัฒน์เดียขุนทศครับ
ดิฉันนางสาวปิยนันท์กิจโตค่ะ
ผมวิเชียรจันทเข้ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเรานะคะก็จะมาทำความรู้จักกับ เครื่องมือช่างนะคะ ประเภทประแจนะคะประแจก็จะมีด้วยกันทั้งสองประเภทนะคะ ก็จะมีแบบประแจปากทรายแล้วก็ประแจแหวนนะคะ ก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีไซส์นะคะขนาดเบอร์ที่เราเลือกไปใช้ให้เหมาะสมกับขนาดงานนะคะหัวน็อตนะคะ ค่ะสำหรับ เครื่องมือช่างในต่อไปค่ะเชิญชมได้
โอเคครับ เครื่องมือที่ต่อไปนะครับ ก็คือไขควงครับ จะมีสองลักษณะเหมือนกันด้วยกันนะครับ นี่คือไขควงแฉกครับนี่คือไขควงแบนครับลักษณะการใช้งานครับก็แตกต่างกันนะครับ อ่าเรามาดูการใช้งานนะครับ จากไขควงแบนนะครับ เราต้องขันน็อตนี่ครับ ให้ดูลักษณะนะครับ ไขควงแบนนะครับ ครับ ครับอุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือคีมครับ นี่คือคีมปากจิ้งจกนะครับอ่าเราลักษณะการใช้งานก็คือ เราใช้หนีบคีบงานที่มีไอ้ชิ้นงานเล็กๆนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ นี่คือคีมปอกสายไฟนะครับ สามารถเราปอกสายไฟได้แล้วก็ยั้งหางปลาครับตัวนี้ หมดแล้วพี่
ครับมาดูสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น รถเข็น ของเครื่องมือช่างที่จะเข็นไปซ่อมในโรงงานนะครับ ก็จะมี ค้อน อันนี้จะเป็นค้อนเหล็กนะครับ เอาไว้ตอกทุบ อุปกรณ์ที่ เป็นของแข็ง ขนาดใหญ่นะครับ มีอีกอย่างที่เป็นค้อน เขาเรียกค้อนเป็นหัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะใช้ตอกชิ้นงาน หรือว่าทุบชิ้นงานที่ ไม่ให้ แตกหักนะครับ ในรถเข็นนี้ก็จะมีหลายอย่างครับผม ก็จะมี เหมือนรวมนะครับ มีทั้ง ไขควงแฉก มีทั้งประแจ แจแหวน มีหลายเบอร์หลายขนาดครับ ใช้ตามชิ้นงานขันที่ ต้องการนะครับ ด้านนี้ก็จะมี นี่เป็นเลื่อยครับ เป็นเลื่อยตัดเหล็ก เป็นเลื่อย เอาไว้เลื่อยชิ้นงาน ที่เป็นเหล็กนะครับ งานของเลื่อยตัดเหล็กนะครับ เครื่องมือช่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็น ชุดของหกเหลี่ยมนะครับผม หกเหลี่ยมก็จะมี หลายไซส์หลายขนาด ตามเบอร์ ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีจากขนาดเล็ก เล็กสุด ขนาดเล็กแล้วก็ปานกลางจนถึงขนาดใหญ่นะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่สุด ก็จะมีขนาดนี้ขนาดเล็กนะครับ การใช้งานก็แตกต่างกันที่ หัวน็อตนะครับ ก็ขันตามเบอร์ที่ ที่ หกเหลี่ยมใช้นะครับ ครับนี่เป็นเครื่องมือช่างอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เน้นความละเอียด เป็นอย่างสูงครับ เอาไว้วัด ขนาด หรือว่าชิ้นงานที่ ต้องการตามมาตรฐานที่เป็นเป็นมาตรฐานเขาเรียกเบอร์เนียนะครับ เบอร์เนียก็มีหลายแบบหลายขนาด ถ้าจะวัดด้านใน ให้หนีบแบบนี้นะครับ ก็ หนีบแล้วก็หมุนนะครับ
ค่ะสำหรับเครื่องมือนะคะ ประเภทนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสว่านนะคะ สว่านแท่นปั๊บ จะเป็นสว่านไฟฟ้านะคะ จะเป็นเครื่องมือสว่านที่ใช้ในส่วนมากจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าโรงงานเกี่ยวกับงานกลึงนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะการใช้งานนะคะ ก็ใช้สำหรับการเจาะรูคว้านรูนะคะทำให้ชิ้นงานหรือว่าเหล็กนะคะ มีรูมีขนาดที่เหมาะสมที่เราจะนำไปผลิตชิ้นงานค่ะสำหรับการใช้งานนะคะเราก็จะนำเหล็กนะคะ วางในร่องนะคะที่ยึดนะคะ ค่ะก็ปรับขนาดให้พอดีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับยึดล็อกนะคะ เพื่อ ไม่ให้ชิ้นชิ้นเหล็กนะคะ เคลื่อนที่เพื่อที่รูที่เราตั้งไว้นะคะ จะได้เหมาะ และถูกที่นะคะ ก็จะขันไปนะคะ ให้มันสุดนะคะให้มันตึงนะคะจนกว่าแบบ ตรงที่เรามือมือมือจับมือจับตรงที่หมุนเนี่ยนะคะ แบบจะตึงแล้วก็หมุนต่อไป ค่ะสำหรับ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเจาะนะคะ เป็นสว่านนะคะ สว่านขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเจาะชิ้นงานชิ้นเหล็กนะคะ ค่ะลักษณะการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นการเจาะรูนะคะ เราจะเจาะคว้านรูตัวนี้นะคะ ให้มันมีรูเพื่อที่จะนำเหล็กตัวนี้นะคะ เข้าไปผลิตชิ้นงาน ค่ะสำหรับลักษณะการใช้งานนะคะ เราจะวางนะคะ ตัวชิ้นเหล็กนะคะ ลงในล็อกในช่องตัวนี้มานะคะ แล้วเราก็จะทำการนะคะ หมุนนะคะ เพื่อตัวนี้เพื่อจะยึดทั้งสามด้านนี้นะคะ ไม่ให้เคลื่อนที่ค่ะ ไม่ให้ขยับเยื้อนเพื่อ ที่เราจะล็อกไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปิดเครื่องแล้วก็ทำการเจาะรูนะคะ คว้านรู ชิ้นเหล็กตัวนี้นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับ ค่ะนี่ก็จะเป็นชิ้นงานนะคะ ที่เราทำการคว้านหรือเจาะรูมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รูในขนาดที่เราตั้งเอาไว้นะคะ
ครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่างก็จะมีนะครับ หัวแรงนะครับ หัวแรงที่ใช้งานคือบัดกรีชิ้นงานอิเล็กทรอนิกส์ครับชิ้นงานอิเล็กทรอนิกส์ ก็เช่นนะครับ บัดกรีชิ้นงานนี่ติดกับผนังพื้นที่คือแผ่นปริ้นนะครับ ทำการบัดกรีลงไป แล้วแต่เราจะบัดกรีนะครับ ประโยชน์ของหัวแรงคือสามารถทำให้ ตะกั่วที่เราต้องการบัดกรีเชื่อมติดได้เร็วครับและการใช้งานก็คือเราต้องเสียบ ปลั๊กทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีครับเพื่อให้อุณหภูมิความร้อนคงที่ที่พอเหมาะที่จะ บัดกรีกับพื้นชิ้นงานของเราครับ ข้อควรระวังในการใช้หัวแรงนะครับ คือ ต้องระวังไม่ให้ผิวส่วนต่างๆของร่างกายไปถูกกับ เหล็กบริเวณนี้ครับ เพราะมันเป็นความร้อนมันมีความร้อนสูงครับจะทำให้มือโพงหรือเกิดบาดแผล ใหญ่ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คือนี่ครับปลั๊กครับ ใช้ประกอบประกอบควบคู่กับการใช้งานบัดกรีชิ้นงานทั่วไปครับ คือประกอบควบคู่กับหัวแรงครับ เพื่อที่ให้การบัดกรีง่ายขึ้นและ ชิ้นงานเศษตะกั่วไม่ติดกับหัวแรงทำให้หัวแรงหัวไม่ดำหรือสกปรกครับ
สุดท้ายนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณบริษัท สายพิษสแปร์พาร์ทนะครับจำกัดนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ ขอบคุณครับ